วิธีหารายได้ช่วงโควิดไม่ต้องกลัวติดลบค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแนนในช่อง Luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอด ช่วงนี้นะทุกคนกักตัวอยู่บ้านไปไหนไม่ได้นะ บางคนเนี่ยขาดแคลนรายได้ไปเยอะมากๆเลยนะ อยากจะหารายได้เสริมนะ หรือว่าน้องๆที่ปิดเทอมอยู่เนี่ย เราก็จะเอาวิธีหารายได้ที่เราสามารถทำในช่วงโควิดให้ได้รายได้ดีมาฝากกันค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีวิธีไหนบ้าง อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอยากจะเสนอความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แถมเราจะได้บ้านที่สะอาดด้วยนะ นั่นก็คือการหาของใช้เก่าในบ้านของเราที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาขายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ ของใช้เครื่องครัวแบบพวกภาชนะที่มันสวยๆกระถางต้นไม้ก็ตาม หรือว่าที่แนนชอบทำเนี่ยก็คือการขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ เสื้อผ้าอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยก็เอาออกมาถ่ายรูปนะ จัดแสงให้สวยงาม จะลงขายทาง Facebook หรือว่า IG ก็ได้นะ แนะนำว่าเปิดเป็น Account นะสำหรับขายของไปเลยนะใน IG ใน Shopee แล้วก็ตามกลุ่ม Facebook เนี่ยก็มีให้เราได้ลงขายเยอะมากๆ หรือว่าถ้าใครมี skill การพูดการไลฟ์สดเนี่ย ถ้าไลฟ์สดเนี่ยก็ยิ่งทำให้มันมีสีสันแล้วก็ขายง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือการทำของขายที่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหม เราต้องใช้อะไรบ้าง 1 เลยแมสต้องมีแน่ๆ แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ที่ชอบทำกันมากๆเลยคือสายคล้องแมสทุกคน ชอบลืมแมสพกไปอะไรเงี้ย ก็อยากจะมีสายคล้องแมสสวยๆใช่ปะ เราก็สามารถซื้ออุปกรณ์มาทำเป็น DIY ขายได้นะ พวกลูกปัดหรือว่าพวกโซ่อะไรเงี้ย สั่งซื้อจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ สั่งจากจีนหรือว่าสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ย คือต้นทุนมันถูกมาก แต่เราสามารถขายได้แพง ถ้าเกิดว่าเราทำได้สวยงามเก๋ไก๋กว่าชาวบ้านเนี่ยก็คือขายได้แน่นอน เช่นเดียวกันก็เปิดร้านขายตาม Shopee IG หรือว่า Facebook หรือว่ารับแอลกอฮอล์นะมาใส่แบบว่าเป็นแพ็กเกจสวยๆ ขวดสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราขายง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วิธีต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดงานฝีมือแต่ถนัดเข้าครัวแล้วก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะออกจากบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องหิวต้องกิน เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าใครมีฝีมือนะ หรือว่าจริงๆไม่ต้องมีฝีมือก็ได้อะ สูตรตามอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆ พวกขนมอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ขนมทำง่ายมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบบราวนี่ ช็อกบอล หรือว่าขนมที่แบบถ้าเป็นขนม healthy ด้วยเนี่ย ช่วงนี้คนรักสุขภาพนะ ก็ยิ่งทำให้เราอะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วย เพราะว่าคนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คนก็ยิ่งใส่ใจสุขภาพมากขึ้นค่ะ ก็ลองดูเนาะ อาจจะเป็นการส่ง Delivery ก็ได้ หรือว่าส่งตามขนส่งต่างๆ ข้ามจังหวัด อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลย หรือว่าถ้าใครบ้านใกล้ๆเนี่ย ส่งในหมู่บ้านยังได้เลยทุกคน อันนี้สร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอน ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดงานฝีมือเข้าครัวก็ไม่ได้ผมเป็นผู้ชายแมนๆลุยๆครับ ก็อยากจะแนะนำอันนี้เลยค่ะ ลองสมัครเป็นไรเดอร์นะ ตามบริการ Delivery ต่างๆนะ เช่นพวกแบบ Grab Food Panda Line Man Lalamove หรือว่าขนส่งใดๆก็ตามนะ เพราะว่าช่วงนี้คนก็สั่งของออนไลน์กันเยอะใช่ปะ หรือว่าตามร้านอาหารต่างๆ ก็เริ่มมีบริการ Delivery มากขึ้น บริษัทที่ทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการส่ง Messenger กันเยอะขึ้น เพราะว่ามันมีการ work from home ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ้าเกิดว่าอายุถึงแล้วเนี่ยก็ลองไปสมัครดูนะคะ คิดว่าช่วงโควิดเนี่ยน่าจะมีคนใช้บริการแอปพลิเคชันพวกนี้เยอะขึ้นมากๆ แล้วก็ทำให้เราสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ทุกคนจากจะบอกว่าทุกคนกลัวเรื่องโควิดกันใช่ปะกลัวจะป่วยกลัวว่าจะต้องหยุดงาน ถ้าเกิดว่าจะต้องไปกักตัว 14 วันไปทำงานไม่ได้ขาดรายได้ หรือถ้าติดโควิดขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายจะต้องเยอะมากแน่ๆเลย คนเราเนี่ยก็เลยซื้อประกันกันเยอะมากๆในช่วงโควิดสังเกตได้เลยนะทุกคนของแนนเนี่ยจะมีโฆษณาประกันชีวิตประกันโควิดประกันโรคอะไรเงี้ยยิง ad เข้ามาเยอะมาก แสดงว่าช่วงเนี้ยขายประกันขายดีทำไงดีคะสมัครตัวแทนขายประกันเลยทุกคนแนนเชื่อว่าช่วงเนี้ยคนซื้อประกันเพิ่มขึ้นเยอะมากแน่ๆถ้าเกิดว่าเรามี skill นิดนึงเนี่ยจริงๆบริษัทเขาก็น่าจะมีการอบรมกันการขายประกันให้เราอยู่แล้วลองไปสมัครก็ได้นะคะสำหรับใครที่ว่างๆหรือว่าอยากจะมี job 2เนี่ยแนนคิดว่าตอนนี้สร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้นกว่าภาวะปกติแน่นอนอันนี้เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่เก๋กูดมากและนี่ก็เป็นวิธีทั้งหมดนะคะที่แนนนำมาฝากกันเป็นไอเดียเนาะใครอยากจะเอาไปต่อยอดหรือว่าไปลองทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้ถ้าเกิดว่ามีไอเดียเก๋ๆที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยตามคลิปต่อไปกันได้ที่ช่อง Luminan วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ